นักวิจัยมช.เจ๋งค้นพบวิธีรักษาและยับยั้งโรคกระดูกพรุนข้อเสื่อมได้เป็นครั้งแรกของโลกโดยใช้สารเซซามีนในเมล็ดงาดำ รองศาสตราจารย์ดรปรัชญาคงทวีเลิศ อาจารย์ประจำภาควิชาชีวเคมีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เปิดเผยว่า การค้นพบครั้งนี้ได้ต่อยอดจากการฟื้นฟูเรื่องของเซลล์สมองและรักษาโรคมะเร็งที่ได้สกัดสารเซซามีนออกมาจากเมล็ดงาดำ ซึ่งสารเซซามีนนี้สามารถที่จะนำไปรักษาโรคกระดูกพรุนได้เป็นอย่างดี และมีผลการทดลองซึ่งได้ผลอย่างชัดเจนมาแล้ว การค้นพบครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกของโลก หลังจากผลทดสอบทางวิทยาศาสตร์พบว่าสารเซซามีนที่คิดค้นได้จากงาทั้งหมด สาม ชนิด คืองาดำ งาขาวและงาแดง โดยได้คุณสมบัติที่ไม่แตกต่างกัน และเมื่อนำสารเซซามีนมาทำการทดสอบร่วมกับเซลล์สลายกระดูกที่ห้องปฏิบัติการพบว่าสารเซซามีนสามารถยับยั้งเซลล์ทำลายกระดูกได้ ปัจจุบันแม้ว่าจะมียารักษาเกี่ยวกับโรคกระดูกพรุนและการผ่าตัดรักษาได้ แต่ก็อาจจะมีผลข้างเคียง หรือหากมีการทานแคลเซียมจำนวนมากเพื่อไปรักษาโรคกระดูกพรุน ก็จะทำให้เกิดกระดูกงอกขึ้นมา และหากทานแคลเซียมมากเกินไปก็เสี่ยงที่จะเป็นโรคกระดูกเปราะอีกด้วย อย่างไรก็ตามประชาชนควรรับประทานงาที่สุกแล้ว แต่ต้องระวังการปนเปื้อนของเชื้อราและระวังการเหม็นหืน หากทานอย่างถูกต้องต่อเนื่องก็จะเป็นผลดีต่อร่างกายและไม่มีผลข้างเคียง
โอเคครับ ให้เวลา สาม วินาที กดหยุดอ่านเองนานเท่าไหร่ก็ได้นะครับ กดหยุดเลยครับ หนึ่ง สอง สาม กดหยุดอ่านเองแล้ว ต่อไปเราก็เลื่อนมาอ่านข้อความต่อไปนะครับ เดี๋ยว YouTube จะยาวเกิน ให้เวลา สาม วิ กดหยุดอ่านเองนานเท่าไหร่ก็ได้นะครับ หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ กดหยุดอ่านเองแล้วนะครับ เลื่อนมาต่อครับ กดหยุดอ่านเองตรงนี้ได้เลยครับ หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ โอเคนะครับ เดี๋ยว YouTube จะยาวเกินนะครับ หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ
นักวิจัยมช.เจ๋งค้นพบวิธีรักษาและยับยั้งโรคกระดูก
โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ